อ่าในคลิปนี้เรามาคุยเรื่อง AI ที่มันทำรูปภาพได้ดีกว่า
ได้
ทีเนี้ยภาพเนี้ยที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยเป็นภาพที่สร้างจาก AI ทั้งหมด
แม่เจ้า
นะครับที่อยากให้ดูก็คือเมื่อก่อนในการทำรูปแบบนี้ออกมาเนี่ยมันสั่งยากมากเลยเมื่อก่อนเวลาเราสั่ง Midjourney สั่ง AI ทำรูปขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องสั่งเลยเนี่ย pot lens เจ็ดสิ้บมิลลิเมตร
อ่า โอ
depth field bokeh shutter speed หนึ่งทับพัน
นี่คือต้องพิมพ์ prompt อย่างนี้เลยใครจะไปรู้วะ
ใช่แต่ส ใช่แต่ในสมัยใหม่มันง่ายขึ้นอ่ะเราเริ่มสั่งแบบข้าวกะเพราที่มีหมูแล้วก็ basil แค่นี้ได้แล้ว
อ่า
เออง่ายขึ้นแต่ผัดไทยอะยากเพราะว่าผัดไทยมันมีรายละเอียดสมมติเราสั่ง AI ทำผัดไทยเฉยเราจะได้ไปแค่เส้นส้มๆในจาน
เออเออ
แต่เนี้ยมันมีกุ้งมีผักมีถั่วมีนู่นนี่เนี่ยคำสั่งอะมันยาวขนาดนี้
เออ ฮะ
จริงเพื่อให้ได้ภาพที่แล้วยิ่งเราสั่งยาวแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะสวยขึ้น
แม่เจ้า
แต่หนึ่งในสิ่งที่เป็นความลับที่เป็นเทคนิคหนึ่งเลยที่ทำให้คุณสร้างเองสร้างภาพใส่ AI ได้ง่ายกว่าเดิมคือผมไม่ได้คิดคำนี้ทั้งหมดเอง ผมใช้ ChatGPT ทำ
คือใช้สอง AI ให้ ChatGPT ช่วยเขียน prompt
เพราะเก่งจริง ChatGPT มันเก่งงานแต่งคำภาษาอยู่แล้วเอาประโยคนี้ไปก๊อปใส่
อ๋อ
Midjourney แล้วภาพมันจะออกมาละเอียดมากขึ้น
แม่เจ้า ตอนแรกอะเห็น prompt ใช่ปะยอมแพ้แล้วใจยอมแพ้แล้ว โอ้ เขียน prompt อย่างนี้ไม่น่าไหว
ใช่ แต่มันมาจากแค่ผัดไทยที่น่ากิน
มัน open source มาก
คน สามารถใช้ประโยชน์แบบนี้แล้วใช้ฟรีด้วย Midjourney ปัจจุบันอาจจะเก็บตังค์แต่มันก็มีตัวฟรีให้คุณสามารถเล่นได้อยู่ ไม่รู้ยังได้อยู่ไหมนะครับ แต่ว่าต่อให้ต้องจ่ายตังค์จริงเนี่ย ก็เดือนหนึ่งประมาณ แปด เหรียญเท่านั้น
และถ้าทุกคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับเรียนรู้ AI มากขึ้นนะครับ อย่าลืม search คำว่า Insight AI ที่
Size AI
Fastwork นะครับ สามารถเรียนกับคุณเจมส์โดยตรงเลยครับ
ได้เลยครับแล้วเจอกันฮะ